อันนี้นะคะ เส้นสาวทะลุเนิน เออ เส้นสาวทะลุเนินนะคะ ทะลุป้องข้อนิ้วเนาะ ข้อข้อนิ้วอยู่นี้ นักเรียนบอกว่าไม่เข้าใจตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตรงนี้คือถ้ามีเส้นที่ทะลุแบบนี้ไม่ดีนะคะ จริงๆแล้ว เพราะอะไร อันนี้ก็คือถ้าถัวเฉลี่ยคนตายก็เจ็ดสิบนะ เจ็ดสิบปีตาย แต่ถ้าบางคน เอ่อ มือกว้างกว่านี้ก็แปลว่าครอบครัวนั้นเหมือนอายุยืนเนาะ อาจจะตายเป็นร้อยปีก็แล้วแต่ ตรงข้อนี้ก็จะแปด แปดสิบ เก้าสิบ ก็แล้วแต่ได้เหมือนกัน แต่ถัวเฉลี่ยที่เจ็ดสิบก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าเกินไปตรงนี้เหมือนบางคนทำวาสนาแบบนี้เลยใช่ไหมคะ สูงแบบนี้เลยนะคะ
อืม
ก็แปลว่าชีวิตเนี่ยต้องดิ้นรนยันแบบแก่นะ เออ เหมือนที่เอ๋ชอบพูดกับนักเรียนเสมอว่า ถ้ามีเนินอาทิตย์ไม่สวยอีก ชีวิตดิ้นรนอย่างนี้อีกนะคะ ก็แปลว่าต้องแบบพวกวงเวียนชีวิตอะ ขอเขากินลำบากตายก็ไม่ตายอย่างเงี้ยนะคะ ก็ชีวิตอย่างนี้ แต่ถ้าเนินนี้ค่ะ อาทิตย์ค่ะ ยาวเกินสามเซนนะคะ คือสามสิบมิลเนาะ อืม น้ำทัดวัด นี่นะคะ สมมติว่าเนี่ยของเอกแค่ยี่สิบห้าเนาะ แต่เอกอะเส้นวาสนาไม่ได้ทะลุเกินป้องเนาะ แต่ถ้าทะลุเกินป้องอะเส้นว่าเส้นตรงเนี้ยค่ะ มันต้องอยู่เส้นใจตรงนี้ เกินสามสิบเนี่ย เส้นใจต้องย้ายตรงมาอยู่ตรงนี้เห็นปะ เนินตรงนี้ถึงจะสวยงาม กว้าง
อืม
นะ สามสิบมิล คนพวกนี้จะเป็นระดับเจ้าสัว นะ มีธุรกิจใหญ่โตทิ้งไว้ให้ลูกหลาน
อืม
แบบตายไปแล้วลูกหลานก็สบาย อย่างเงี้ย นะคะ แต่ถ้าเนินอาทิตย์เนี้ยไม่สวยก็มีวาสนาแค่นี้พอ เนี่ยของพี่อะเนินอาทิตย์พี่แค่ยี่สิบห้าเองนะ เนินอาทิตย์พี่ไม่ได้กว้างขนาดนั้นไม่สวย เดี๋ยวก่อนของพี่เท่าไหร่วะ เออ ยี่สิบห้านะคะ ยังไม่ถึงสามสิบนะคะ ก็ถือว่าพอใช้ได้ ไม่ได้ถือว่าดีมากนะคะ พี่ตัดเส้นวาสนาพี่มีแค่นี้เองค่ะ นะคะ <laughs> พี่ไม่ได้มีเส้นวาสนาสูงส่งขนาดนี้นะ นะคะเส้นวาสนาสูงส่งขนาดนี้เนินตรงนี้ต้องสวยด้วยนะคะ
อืม
มีเนื้อเนื้อที่กว้างสามสิบ
อืม
มิลลิเมตรนะคะ ถ้าไม่สวยแล้วมีเส้นวาสนายาวทะลุป้องมาอย่างนี้ก็เป็นยังไง
ชีวิตลำบากต้องดิ้นรนค่ะ
เอออยากเป็นอย่างนั้นไหม
ไม่อยากค่ะ
ไม่อยากเป็นนะคะ โอเค อย่าไปทำให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ บาปกรรมนะคะ อืม